ลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวอาทิตย์กุมลัคน์ในราศีเมษ หนึ่ง เป็นคนเก่งที่ทุกคนยอมรับแต่ต้องรู้จักการเจรจาโน้มน้าว สอง จะมีคนคอยสนับสนุนคนสนับสนุนเป็นคู่แข่งหรือคนใกล้ตัวของคู่แข่ง สาม มีชื่อเสียงความรู้ดีไม่ชอบอยู่ใต้บังคับใคร สี่ มั่งมีทรัพย์สิน ห้า ใจคออบอ้อมอารี หก เลื่อมใสศรัทธาในทางศาสนา เจ็ด จะประสบความสำเร็จในด้านเกียรติยศชื่อเสียง แปด ถ้าได้โยกเกณฑ์ดีกับสุภเคราะห์จะเป็นคนมีการศึกษาสูง เก้า ถ้าหากดาวบาปเคราะห์โดยเฉพาะดาวเสาร์ถ้าเข้าร่วมหรือเป็นโยกเกณฑ์ร้ายจะทำให้ผลดีกลับกลายเป็นร้าย นอกจากมีสุภเคราะห์เข้าช่วยพอจะบรรเทาผลร้ายได้ ลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวจันทร์กุมลัคน์ในราศีเมษ หนึ่ง เป็นคนจุกจิกเอาให้ได้ดังใจเอาให้ได้ตามอารมณ์แต่เป็นความปรารถนาดี สอง เป็นคนเก่งทะเยอทะยานมีเสน่ห์มีเกียรติ สาม ดวงผู้หญิงมักได้เป็นคุณหญิงคุณนายเพราะเป็นคนจัดการแทนสามี สี่ ดวงผู้ชายถ้ากลัวภรรยาจะได้ดีแต่ถ้าไม่กลัวจะต่างคนต่างอยู่ ห้า เป็นคนรักสวยรักงามชีวิตเต็มไปด้วยความสุขสบายในตาคมสวยมีเสน่ห์ฉลาดใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองเจ้าชู้มักจะใช้จ่ายเก่ง หก ได้คู่ครองที่ดี เจ็ด มีผู้ใหญ่ให้ความอุปการะช่วยเหลือ แปด จะมีหลักฐานบ้านช่อง เก้า ทำการค้าจะดีมาก สิบ อุดมมากกว่าญาติทั้งปวงเป็นผู้นำในจำนวนพี่น้อง ลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวอังคารกุมลัคน์ในราศีเมษ หนึ่ง จะเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืน สอง จะเป็นผู้มีชื่อเสียงบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์บริวารยศ สาม อารมณ์ฉุนเฉียวมีสติปัญญาหลักแหลม สี่ มักมีญาณทัศนะพิเศษในการตัวทำให้สามารถคาดคะเนหรือเดาเหตุการณ์เฉพาะหน้าและอนาคตได้แม่นยำ ห้า มีผลงานเป็นที่พอใจแก่ผู้ใหญ่หรือเจ้านาย หก มีไหวพริบในเชิงการค้า ลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวพุธกุมลัคน์ในราศีเมษ หนึ่ง จะมีความสามารถในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ สอง ทำกิจการทุกอย่างให้สำเร็จได้ สาม มีใจนักเลงกล้าหาญใจคอกว้างขวางเพื่อนฝูงมากและมีการใช้จ่ายเงินทองหลายทาง สี่ ให้ระวังเรื่องอบายมุขการพนันจะทำให้มีหนี้สิน ลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวพฤหัสกุมลัคน์ในราศีเมษ หนึ่ง เป็นคนมีการศึกษาดีมีคุณธรรมและเมตตาธรรมสูงมองคนในแง่ดี สอง ถ้ารับราชการจะได้ดีเป็นหัวหน้าส่วนของหน่วยงานนั้นๆหรือสูงไปกว่านั้น สาม วิถีชีวิตจะไม่ตกต่ำชีวิตค่อนข้างจะมีความสุขสบายไม่เดือดร้อน สี่ มีรูปร่างเป็นที่ต้องตาคนลักษณะเป็นคนมีตระกูลดีมีโชคดีเป็นผู้มีเกียรติมียศใหญ่ ห้า มีสติปัญญาดีสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ถูกต้อง หก มีทรัพย์สินบริวารซื่อสัตย์มีความเที่ยงธรรมประจำใจใจบุญ ลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวศุกร์กุมลัคน์ในราศีเมษ หนึ่ง ให้ผลดีทางด้านการเงินและครอบครัว สอง นิสัยร่าเริงน่ารักเจ้าชู้ สาม มีไหวพริบในการปฏิบัติงาน สี่ ชอบหาความเพลิดเพลินจากการติดต่อกับเพศตรงข้ามนำความเสียหายที่ไม่ดีมาสู่ครอบครัว ห้า มีพวกพ้องเป็นคนมียศหรือตำแหน่งที่สูงกว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หก ตาสั้นหรือเจ็บตาบ่อย ลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวเสาร์กุมลัคน์ในราศีเมษ หนึ่ง ร่างกายมักมีส่วนบกพร่อง กำลังกายและสติปัญญาอ่อนแอ ชอบอยู่คนเดียว ขี้อาย หวาดกลัวง่าย สอง มีทรัพย์สินมักจะไม่คงทน สาม มีวิชาความรู้แต่ไม่เป็นที่โดดเด่นไม่เป็นที่สนใจแก่บุคคล ลัคนาสถิตราศีเมษ ดาวราหูกุมลัคน์ในราศีเมษ หนึ่ง จะมีโชคลาภตลอดแต่หน้าที่การงานต้องทำงานหนักและรับผิดชอบสูงกว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างต้องรอแล้วรออีก งานดีจะได้ช้าหน่อย สอง เป็นคนเข้มแข็งกล้าหาญมีเกราะป้องกันภัยอันตรายมีคุณงามความดีแก่เจ้าชะตา สาม มีผลงานเป็นที่ชื่นชอบแก่ผู้ใหญ่เจ้านายหรือหัวหน้า
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ